น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ เติมบุญชาแนลวันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ อานิสงส์ถวายความหอม ให้เราท่านได้น้อมนำไปประพฤติ ปฏิบัติ ให้ท่านได้ทำให้ถูกต้อง ก่อนที่ท่านจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ ของหอม ตรงข้ามกับของเหม็น ของหอมเป็นสุคันธาที่ชื่นชอบ พออกพอใจ ชุ่มชื่นใจ แก่คนทั่วไป ความสุนทรีในกลิ่นหอม ช่วยทำให้อารมณ์ผ่อนคลาย ร่างกายจะก่อเกิด สารแห่งความสุข ไปพร้อมกับ ความหอม ที่จูงใจ ด้วยพืชพันธุ์ธรรมชาติ ที่สกัดออกมา เป็นของหอม อันทรงคุณค่า ในสมัย พระกัสสปะ สัมมาสัมพุทธเจ้า มีกุลบุตรท่านหนึ่ง เกิดในตระกูลใหญ่ ในใจกลางกรุงพาราณสี ตระกูลนี้อุดมมั่งคั่งไปด้วยทรัพย์ และธัญญาหาร พร้อมสมบัติรัตนชาติมากมาย ครั้งกุลบุตรนี้เจริญวัย บรรลุนิติภาวะแล้ว เขาก็มีโอกาสไปฟังธรรม จากพระศาสดา ซึ่งกำลังแสดงธรรม แก่มหาชนจำนวนมาก พระธรรมเทศนาที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสสอนมีเนื้อความว่า บุคคลจะมีโภคทรัพย์มากได้ ก็เพราะให้ทานจะเข้าถึงสุคติได้ ก็เพราะรักษาศีลจะดับกิเลสได้ ก็เพราะเจริญภาวนา มหาชนทั้งหลายในธรรมสถานแห่งนั้น ได้ฟังพระธรรมเทศนาอันไพเราะ เบื้องต้น ท่ามกลาง และเบื้องปลายแล้ว ต่างก็เกิดความแช่มชื่นใจ แม้ตัวเขาเองก็เลื่อมใสในพระพุทธองค์เช่นกัน จึงขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะตลอดชีวิต อีกทั้งยังตั้งใจมาสั่งสมบุญโดยการถวายมหาทานมิได้ขาด ถวายของหอม กลิ่นหอม ข้ามชาติต่อมา เขามีโอกาสสร้างบุญพิเศษคือ ได้นำของหอมธรรมชาติ สกัดจากธรรมชาติที่เรียกว่าจตุชาติคันธะ หรือจตุชาติสุคันธะสี่อย่าง อันได้แก่ หนึ่ง หญ้าฝรั่น สอง น้ำมันจากไม้กฤษณา สาม กำยาน ยางหอมจากไม้ สี่ ดอกไม้ชนิดต่างๆ แล้วนำไปทาพื้นพระคันธกุฎีของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นประจำทุกเดือน เดือนละเจ็ดครั้ง จากนั้นเขาได้กราบทูลตั้งความปรารถนากับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ขอให้กลิ่นหอมอย่างดียิ่งจงบังเกิดแก่กายข้าพเจ้า ในสถานที่ที่ข้าพเจ้าไปเกิดด้วยเถิด พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้า กัสสปะ ทรงตรัสพยากรณ์ถึงอานิสงส์ที่เขาจะได้รับว่า ด้วยผลกรรมนี้ ไม่ว่าบุคคลผู้นี้จะไปบังเกิดในภพชาติใด ก็จะมีตัวหอมทุกชาติไป จะเป็นผู้เจริญด้วยกลิ่นแห่งคุณธรรม และจะเป็นผู้ไม่มีกิเลสอาสวะในที่สุด นอกจากนั้นเขายังได้สะสมบุญอื่นๆอีกมากมาย ครั้นละโลกไปแล้ว บังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เป็นเทพบุตรที่มีกลิ่นกายหอม ฟุ้งจลุงใจ ไปทั่วชั้นสวรรค์ เมื่อหมดอายุขัยแล้ว จุติเคลื่อนจากสวรรค์นั้น ชาติสุดท้ายก็ได้บังเกิดในตระกูล มั่งคั่ง ในนครสาวัตถี ขณะที่อยู่ในครรภ์ มารดาของเขาก็มีกลิ่นกายตัวหอม ทั่วบ้าน และกลิ่นหอมนี้ยังหอมฟุ้งไปทั่วพระนครสาวัตถีทีเดียว และเมื่อคลอดจากครรภ์แล้ว ทั่วทั้งเมือง นั้นก็ได้กลิ่นหอมฟุ้ง ดุจดังของหอมทุกชนิด มารมให้อบอวล หอมติดไปทั่วเมือง อีกทั้งขณะที่เขาเกิดนั่นเอง ปรากฏมีฝนดอกไม้ มีกลิ่นทิพย์ หอมหวน น่ารื่นรม ส่วนเรือนที่เกิดนั้น เหล่าเทวดาก็ได้นำธูปหอมและดอกไม้หอม พร้อมกับน้ำหอมมาอบให้กลิ่นฟุ้งขจรขจาย ด้วยเหตุนั่นเอง มารดา บิดา จึงได้ตั้งชื่อเขาว่า จุลสุคันธะ เมื่อเขาเจริญเติบโตอยู่ในช่วงปฐมวัย พระบรมศาสดาของเรา เมื่อจุลสุคันธะเห็นพระบรมศาสดา และได้พบพุทธานุภาพแล้ว ก็มีใจเลื่อมใส ได้ทูลขอบวชกับพระองค์ จากนั้นก็ไปบำเพ็ญเพียร ไม่นานนัก ท่านก็ได้บรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์ พร้อมด้วย ปฏิสัมภิทา เมื่อบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ท่านก็ย้อนระลึกถึงบุพกรรมในกาลก่อน แล้วนำอานิสงส์แห่งบุญนั้นมาเล่าดังต่อไปนี้ หนึ่ง บุญนี้ทำให้ได้เจอแต่กลิ่นหอมฟุ้งตลบไปในที่ต่างๆ เช่น บนที่นอน เพราะว่ามีพวกเทวดามาโปรยผงหอมทิพย์และดอกไม้ทิพย์ นับตั้งแต่วันที่ท่านเกิดจนถึงวันที่ท่านปรินิพพาน สอง ฝนมีกลิ่นหอมได้ตกลงมา ขณะท่านออกบวช ขณะบรรลุเป็นพระอรหันต์ และเมื่อใกล้จะปรินิพพาน สาม มีกลิ่นกายหอมจนสามารถกลบกลิ่นหอมจากนานาธรรมชาติ ไม่ว่าไม้จันทร์ ดอกจำปา หรือดอกอุบล ดอกอุบลทำบ้านให้น่าอยู่ แต่สิ่งแรกที่ควรตระหนักในการทำบ้านให้น่าอยู่ น่าอาศัยก็คือ ต้องขจัดสิ่งปฏิกูล ทั้งกลิ่นและคราบออกไปจากบ้าน ทำให้สะอาดเป็นระเบียบ แล้วจึงนำกลิ่นที่ดีมาลงให้เกิดความหอมชื่นใจ อุปมาเหมือนคนทั่วไป มักจะอาบน้ำชำระล้างกลิ่นตัว เหงื่อไคล สิ่งสกปรกในร่างกายก่อน จึงค่อยนำแป้งมาโรย หรือเอาน้ำหอมมาประพรมตัวต่อไป แล้วบ้านของเราก็จะกลายเป็น รมณีสถาน เป็นที่สำราญ ดึงดูดแขก ให้มันมาเยี่ยมเยือนบ่อยๆ การทำวัดให้น่าเข้า หากชาวพุทธช่วยกันทำวัดให้เป็นสถานที่น่ารื่นรมใจ เหมือนบ้านของตนเองแล้ว ทุกคนก็อยากจะมาวัดบ่อยๆ หน้าที่การทำวัด ให้น่าเข้า น่าศรัทธา เป็นหน้าที่สำคัญของชาวพุทธทุกคน มิใช่เป็นหน้าที่ของพระภิกษุสามเณรอย่างเดียว ความสะอาดเป็นสิ่งแรกที่ควรคำนึงถึง ต้องช่วยกันขจัดสิ่งปฏิกูลสกปรก เช่น กองขยะ หรือแหล่งเพาะแมลงวัน มูลสุนัข ต้องขจัดออกไปให้หมด อีกทั้งโยมไม่ควรเอาสุนัข หรือแมวมาปล่อยทิ้งในวัด ให้เป็นภาระของพระ บางวัดถึงขนาดติดป้ายประกาศว่า วัดแห่งนี้พอแล้ว แมวกับหมา โยมไม่ต้องจัดหามาถวาย สิ่งต้องการคือ กรวด หิน ดิน และทรายอิฐ ก็ได้ ไม้ก็ดี สีก็เอา อีกทั้งไม่ควรมีกลิ่นเน่าเหม็นในวัด เพราะถ้ามีแล้วก็จะทำให้วัดไม่น่ารื่นรมใจ พลอยทำให้ผู้คนไม่อยากจะเข้าวัด เพื่อมาสั่งสมบุญอีกด้วย จากนั้นหากต้องการเสริมบรรยากาศให้รื่นรมยิ่งขึ้น ก็อาจจะหากลิ่นน้ำหอมระเหย สกัดจากธรรมชาติที่มีกลิ่นพอดีไม่ฉุนเกินไปมาเสริม หรืออาจจะไปรับบุญ ปลูกไม้ ปลูกไม้หอมในวัด บูชาพระ ด้วยธูปเทียนหอม น้ำมันหอม ดอกไม้หอม เช่น ดอกบัว หรือดอกมะลิ เป็นต้น นอกจากเราจะได้บุญแล้ว ผู้ที่เข้ามาในบริเวณวัด ก็จะรื่นรมใจ ได้สัมผัสสุคันธารมณ์ ที่จะทำให้จิตใจอยากสั่งสมบุญกุศล ทั้งทำทาน รักษาศีล หรือเจริญสมาธิ ภาวนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกด้วย เมื่อวัดร่มรื่น ร่มเย็น เป็นรมณี สถานที่เจริญใจ ที่จะทำให้ผู้คนอยากหลั่งไหลเข้าวัดมาสัมผัสกับความรื่นรมย์ของสิ่งแวดล้อมที่ชาวพุทธผู้มีศรัทธามั่นคง รังสรรค์ให้เกิดขึ้น และสัมผัสกับธรรมะอยู่เป็นนิจ นับเป็นการทำวัดให้เป็นวัดรุ่ง และรุ่งเรืองด้วยศรัทธา รุ่งเรืองด้วยศีลธรรม ปิดโอกาสขึ้นทะเบียนเป็นวัดร้างอีกต่อไป นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแพร่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ